สำหรับกิจกรรมค่าย V-Smart Camp ภาคใต้ มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆในภาคใต้ ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวนกว่า ห้าสิบสาม คน เข้าร่วมกิจกรรม โดยโครงการมีความมุ่งหวังที่จะให้เยาวชนในระดับอุดมศึกษา ได้พัฒนาทักษะชีวิตให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี โดยภายในค่ายได้มีพิธีรับขวัญ ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรม Being Smart Star for You ความสมาร์ทเริ่มต้นที่ตัวเรา โดยโค้ชอัชฌา หลิวเจริญ เป็นวิทยากร ซึ่งได้เรียนรู้เรื่องความดีสากล การดูแลตัวเอง และการยืนเดินนั่งนอน รวมทั้งการมีสติกับสิ่งที่เราทำ ส่วนช่วงบ่ายได้ร่วมกิจกรรม Walk Rally เพื่อหล่อหลอมและสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนต่างสถาบัน หลังจากนั้นได้หลับตาทำสมาธิก่อนที่จะสรุปกิจกรรม และได้ประชุมกลุ่มกับพี่เลี้ยงและพระอาจารย์ ส่วนในช่วงค่ำพระอาจารย์มนทร สิริธโร หัวหน้าสำนักงานประสานงานชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น และนำนั่งสมาธิ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะจากพระสหรัฐธีรสุนทโร เรื่อง How to เก่งดีมีความสุข ส่วนในช่วงเช้าได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิและออกกำลังกาย ก่อนที่จะได้เรียนรู้เรื่องสมาธิโดยพระจักรพันธ์อินทจักโก และได้ร่วมกันนั่งสมาธิ นอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรม Happiness Inside You ความสุขอยู่ในตัวคุณ ซึ่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการนั่งสมาธิ และกิจกรรมตะกอนใจในค่าย เป็นการสรุปธรรมะที่จะนำไปใช้ในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้น้องๆได้พักกาย พักใจท่ามกลางธรรมชาติ ได้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจด้วยการนั่งสมาธิ พร้อมกันนี้ยังได้มิตรภาพดีๆ จากเพื่อนใหม่ต่างสถาบัน อีกทั้งยังได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ ซึ่งน้องๆสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากค่ายนี้นำไปใช้ในการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ทำให้มีความพร้อมที่จะฝึกฝนตนเอง ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีศีลธรรม ซึ่งจะนำพาให้สังคมสงบร่มเย็นสืบต่อไปค่ะ